สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องรักยิ้มคิด Channel นะคะ วันนี้นะคะหนูยิ้มนะคะ ก็จะมารีวิวเปียโนที่คุณพ่อซื้อมาให้ใหม่นะคะ นี่นะคะเป็นเปียโนนะคะ ที่คุณพ่อซื้อมาให้ใหม่เมื่อวานนี้นะคะ วันนี้นะคะหนูยิ้มนะคะ ก็จะมาเล่นเพลงเก็บตะวันนะคะ มีโน้ตอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยว ตรงนี้หน่อย น่าชน ตอนนี้นะคะหนูยิ้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะกว่าจะเล่นได้ขนาดนี้นะคะหนูยิ้มต้องฝึกฝนมา2 วันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเป็นก็ต้องฝึกฝนกันไปเรื่อยๆนะคะ ถึงจะเล่นเป็นนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูยิ้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย